สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ใจความของครูวิณณ์นะครับ ที่จับเด็ก 29 คนมาเป็นตัวประกัน แน่นอนว่า หลักๆก็เพื่อหาแหละว่าใครกันแน่ที่มีส่วนในการทำให้เรนตาย สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่คนหนึ่ง มันเป็นองค์ประกอบโดยรวม ทั้งจากกลุ่มเพื่อนๆเอง จากคุณครู จากคนรอบตัวจากครอบครัว และสุดท้าย จากสังคม เพราะว่าสังคมเป็นคนที่จับตาดูผ่านทางโซเชียลมีเดีย
จากคอมเมนต์เป็นแสนเป็นล้าน ที่ด่าเลยนี่ตา พวกคุณรู้จักเขาสักคนไหม มีกี่คนที่รู้จักเขา พวกคุณที่ด่าผมอยู่ตอนเนี้ย เคยรู้จักผมบ้างไหม แต่ทุกคนพร้อมจะเชื่อทุกอย่างในโลกออนไลน์ เคยหาความจริงกันบ้างไหมไอ้พวกเรื่องปลอมๆเนี่ยเชื่อกันจังเลย
ปมหลาย ๆ อย่างภายในเรื่องนี้มันจะถูกถ่ายทอดผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีคนไม่ได้รู้จักกันเลยมาตัดสินกัน คนที่ไม่ได้รู้เรื่องว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นก็สามารถตัดสินกันได้ผ่านเพียงรูปหนึ่งรูปคลิปหนึ่งคลิป หรือว่าเศษเสี้ยวของสิ่งเหล่านั้นก็ยังสามารถตัดสินกันได้ กลายเป็นว่ามันเกิดเอฟเฟกต์จนทำให้ตัวละครเรนิตาฆ่าตัวตาย มันเป็นการจำลองสังคมโดยย่อมผ่านซีรีส์หนึ่งเรื่องก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบยอดมากจริงๆก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองมาดูครับ ได้ลองมาคิดวิเคราะห์กันว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย อนาคตสังคมของเรามันควรจะไปในทิศทางไหนตัวเราควรจะเริ่มปรับปรุงตัวอะไรยังไงก่อน สติเราสำคัญมากแค่ไหนอยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในใจของทุกคนครับ
ครับ